สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ ผลิตภัณฑ์ข้าวไก่ดีครับนะ พบกับเจ้าของตำแหน่งแชมป์หลายรายการนะครับ ในมหกรรมไก่ตั้งไก่ต่อขยันขันครับ ที่อุตรดิตถ์ครั้งนี้ครับอ่าพบกับเจ้าของไก่ พร้อมกับแนะนำไก่เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก็หนุ่มถ้วยรางวัลนะครับ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับ ไก่มหาศาลเหมือนเดิม
นะครับ
ครับ
ก็มาเดินทางแข่งขันตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
เมื่อวานก็รอบนึงแล้ว
เมื่อวานนี้ ได้ที่หนึ่งนะครับสามนาที
สามนาทีอย่างเดียว
นะครับ สามนาทีรวมดอก
วงเดียว
โยงเดียวนะนะครับสามนาทีโยงเดียวครับยี่สิบสองคำนะครับ
ยี่สิบสอง
แล้วก็ได้ประเภทโยงคู่นะครับที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แล้ววันนี้ครับ ได้ประเภทที่หนึ่งประเภท
เอ่อ
สิบห้านาที
ครับสิบห้านาทีครับ
ห้ามเชียร์
เจ็ดสิบสี่
ขานไปเจ็ดสิบสี่คำครับ
ครับสองวันแล้วของโหระประมาณ
สองวันนะครับสองวันนะครับนะ เอาละครับพี่หนุ่มมีวิธีการใช้ข้าวไก่ดีแนะนำเพื่อนๆสมาชิกยังไงไหมครับ
ก็ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับก็ใช้ไปผสมกับ ของผมก็เนี่ยใช้ข้าวไก่ดีแล้วก็ผสมกับอาหารหมูนม
ครับ
แล้วก็เป็นข้าวโพดข้าวกล้อง นะครับ
ก็คือเอาตัวข้าวไก่ดีเนี่ยเป็นหัวอาหารหลัก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปเพิ่มปริมาณอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพราะว่าข้าวไก่ดีหนึ่งถุงเนี่ยก็คือแปดสิบบาท
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปเพิ่มปริมาณอย่างอื่นเพิ่มเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ก็ก็มีสารอาหารที่สร้างความสมบูรณ์ให้กับไก่อยู่แล้วครับในนี้แล้วก็เราก็ไปเพิ่มของอาหารส่วนเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่าให้ตัวนี้เป็นหัวเชื้อไว้นะครับสำหรับอาหารนะครับ
ครับ
มีวิตามินต่างๆที่รวมมาอยู่แล้วก็ใช้อยู่ตลอดครับตั้งแต่เล่นไก่มาแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเข้าไก่ดีออกมา
ก็
ก็ได้ผลดีครับ
สี่ปีแล้วนะฮะ
ออกมากี่ปีผมก็จำไม่ได้ผมก็ใช้อยู่ตลอด
<laughs> สี่ปีนะใช้มานะครับนะครับ
ตั้งแต่ออกมานู่นเลยตั้งแต่ทดลองใช้ยันยันซื้อใช้อ่ะ
ครับผม ครับผมนะฮะ
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเขาให้ฟรีนะครับผมซื้อใช้อยู่ตลอดนะครับ
ครับผม
ผมไม่ได้ไม่ได้ขอฟรีเขานะครับ
แต่ส่วนสูตรอย่างอื่นท่านก็ต้องไป หาสูตรลับเพิ่มเติมเอาเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ว่ากลัวเดี๋ยวเขาจะหาผมมาโปรโมทจริงๆผมใช้จริงๆอยู่แล้ว
ใช้จริงๆครับใช้จริงๆครับนะฮะดูครับนะฮะ มหาศาลนะครับวันนี้ครับนะที่หนึ่งหลายรายการครับงานมหกรรมไก่ตั้งไก่ต่อขยันขันครั้งที่สองครับ ใช้ข้าวไก่ดีเป็นหัวอาหารหลักนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมด้วย อย่างอื่นนะครับข้าวโพด
อย่างอื่น ครับพูด
แล้วก็ข้าวโอ๊ตอ่าแล้วก็หมูนมอาหารหมูนมเพิ่มเติมนะครับนะ
กล้อง เออเขากล้องใส่
โอเคครับฝากติดตามนะครับพี่หนุ่มถ้วยรางวัลนะครับกับเจ้ามหาศาลและตัวใหม่ชื่อ
มโหฬาร
มโหฬารกำลังทำผลงานอยู่ครับวันนี้ก็มีโพเดียมที่ยืนแล้วนะนะครับนะครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับ